นี่ถ้ามันให้คมผมผมให้คมมันแค่นั้นผมเซิตเต็มแล้วน,น,น่อย <c oughs> สวัสดีครับพี่ชาย เฮ้ยเอาดีหลุดนะน,นี่พี่แจ๊เป้เรียกเหรอเป้เ,ปเรียกเหรอเป้เย็ดหรอ damn จะต้องรวย That's all my plan Fuck นี่จะบิชเลิบ all my fans When the pull u วิดกลอบบิชไม่การันต์ก้องแจมชีวิตมา stars ชีวังขับนู่นมาเล่น I got some bitches on my d i a n my hand พวกมึงไม่ใช่ได้ดี Oh that's my man I rock your bitches มันจะ intact ผู้กู้สบายชีวิตมึงอื้อฉลาดอาผิดนิดบิชเป็นทำงานที่มันอาจไม่มีความรักหัวใจกูฟอพกูม่ยอมไคว้ฟอมาฮัว่าแวมกูซตัวเดอมาแกคนอื่นกูค่น็อตไม่ได้ทำอะไรเข้ามาที่คซึกไม่ได้ทำอะไร She gonna fuck, yeah. I'm living in DZ, trying spend this tryna to on the Let Call I'm back buckle I came out of trees tree Like could put on my fucking flow That put money in car go ride in the cool I Took that beach on my room But she keep talking about you be shit Don't give a fuck That's, that's, that's let it that he's a good I Put one white I one, one, not go call it one shot

เธอบอกว่าทกเคอยากแยกกันอีกไหมนี่รอบที่หาผมก็คงจะไม่ไว้เธอผมไม่มีเงินคุณจะทนมันได้ไหมหน้าผมมันคมนี่เธอชมกันใช่ไหมผมไม่มีเคมาให้ดมมาให้ใช้เธอผู้สิสดีแต่วันนมไม่ได้ยายถ้าไม่ได้ดึงหัวกูคงจะไม่ไล่ถ้าไม่ได้วนกูก็คงทนไม่ไหวกูทำด้วยตัวเองกูไม่ต้องไม่ดีไซน์กูทำด้วยตัวเองกูไม่ต้องไม่ดีไซน์เธอไม่มีที่ไปกูเลยบอกมาจับพี่มาทำให้กูเซเหมือนเอเป็นมาการีาเธอก็จะฮอตเธอเหมือนกับไม่ได้วีกาและเธออยากจะดมเหมือนกูเป็นโคคา